สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปลดล็อก ในหลังบ้าน YouTube นะคะ การบล็อกครั้งนี้ก็คือ เจ้าของช่องและผู้ดูแลหรือว่าแอดมินนะคะ ได้บล็อก เพื่อนที่เข้ามาในไลฟ์สด เราจะปลดบล็อกอย่างไรเข้ามาดูกันค่ะ เข้าไปที่ หน้า YouTube แล้วนะคะ แล้วก็กดรูปภาพของเราด้านขวามือค่ะ เข้าไปที่ YT Studio นะคะ กดค่ะ แล้ว เราก็เข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ด้านซ้ายมือเราค่ะ จะเห็นการตั้งค่านะคะ ตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เรากดเข้าไปค่ะ เรากดเข้ามาแล้วนะคะ เรากดที่ชุมชนค่ะ นี่ค่ะ เราดู ผู้ที่สุก ซ่อนนะคะ เราก็ลบ ทิ้งค่ะ ลบ สาวแซอนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็บันทึกอย่าลืมบันทึกนะคะ ถ้าไม่บันทึกเราก็ ยังอยู่ในนี้ค่ะ กดบันทึกอีกช่องหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้ทำ ใน มือถือนะคะ วิธีการปลดล็อกค่ะ บันทึกค่ะ อันนี้คือเป็นการเสร็จแล้วนะคะ การปลดล็อกง่ายๆค่ะ ไม่ยากวิธีง่ายๆเนาะ สำหรับคนที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีค่ะ ให้เข้ามาดูที่หลังบ้านแล้วจะได้เข้าใจในการปลดล็อกเพื่อนค่ะ บางคนเขาเต็มใจเข้ามาช่วย แต่ว่ามือเราไปโดนหรือแอดมินไปโดนค่ะ เกิดอาการบล็อกเพื่อน ตรงนี้ก็ควรระวังแล้วก็ไปเช็ค หลังบ้านของเราด้วยนะคะ คลิปนี้อ้อก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ